เมื่อวานผมถ่ายคลิปดูไพ่ครับ ก็อยากจุดเทียนสร้างบรรยากาศ แต่ก็วางเทียนบนผ้าไม่ได้ ค่อนข้างจะหมด feel เลยครับ แล้วผมเห็นเชิงเทียนแก้วรูปดอกไม้ ถือขึ้นมาแล้วรู้สึกได้เลยว่ามันเข้ามือแล้วก็น้ำหนักกำลังดี ก็เลยทำการดอยเอาขึ้นมาจัดฉาก และแน่นอนครับว่าความประทับใจแรกก็คือ น้ำตาเทียนเนี่ยก็ไม่ไหลลงมาเลอะเทอะไปหมดเหมือนกับที่เห็นอยู่ข้างล่างนี้แล้วนะครับวางง่ายเคลื่อนง่ายแล้วก็ใส่เทียนอะไรเข้าไปก็ได้นะครับ อันนี้คือผมใช้เทียนวัด <laughs> ที่ซื้อมาจากเซเว่นนะครับ ก็ปิดไฟเตรียมทำบรรยากาศนะครับ ส่วนข้างหลังนั่นก็เป็นผลไพ่ที่เราได้ทำการทำนายไว้เมื่อวันก่อนก็ย้อนไปดูได้นะครับ ก็นี่ปิดไฟดูนะครับ แล้วก็ลองจุดเทียนก็อย่าเพิ่งตกใจกับที่ไพ่ที่โผล่กันขึ้นมาข้างหลังนะครับผม เอ่อเป็นการตัดต่อก็จริงแต่ว่าไพ่พวกนี้เนี่ยผมเปิดระหว่างเตรียมถ่ายวิดีโอ ก็คว่ำไว้เก้าใบแล้วเปิดใบสุดท้ายออกมาเป็นเก้าถ้วยซะงั้นนะครับผมก็รู้สึกเต็มอิ่มกับภาพบรรยากาศที่ได้มา ความรู้ของการเปิดไพ่ก็คือในกรณีเปิดไพ่สิบใบเนี่ยใบสุดท้ายมันก็คือไพ่บทสรุป แล้วก็เนี่ยโผล่มาเป็นไพ่ความสุขเฉยเลยย้ำว่าตอนเปิดเดี๋ยวผมก็สับปกตินะครับเอาละไหนๆก็ไหนๆแล้วเราก็ลองมาทดสอบแสงกันดีกว่า ไหนดูซิอ่าไพ่มืดนะครับก็ต้องแก้แสงกันนิดหน่อย ก็ลองช่วยดูกันหน่อยนะครับว่าชอบแสงอย่างเงี้ยหรือเปล่า หรือว่าอย่างนี้ดี แต่ผมชอบแบบนี้เป็นพิเศษเอาละได้เวลาทดลองดูว่าเห็นพี่ไพ่กันปกติหรือเปล่าฮ่า The Lover ลอยมาคนรักเหมือนจะบอกว่าคนน่าจะชอบมากกว่าไร้เชิงเทียน ส่วนเปิดไพ่อันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับให้กับทุกคนที่มาจนถึงตอนนี้ พี่ไพ่เขามาเหน็บแนมเรื่องที่ผมดอยเชิงเทียนมาจากโต๊ะกินข้าวแน่เลย คนเล่นแง่คือสิ่งที่พวกคุณต้องระวังตัวในตอนนี้นะครับผมสรุปแล้วนะครับคือผมเนี่ยรู้สึกเลยว่าสิ่งเล็กๆ อย่างนี้เนี่ยมันช่วยเปลี่ยน feel ห้องได้จริงๆนะครับ ถ้าคุณชอบบรรยากาศนุ่มๆแบบนี้เนี่ยเชิงเทียนดอกไม้ก็จะเป็นสิ่งที่คุณชอบแน่นอนครับ ชอบคอนเทนต์อย่างนี้อย่างไรก็ช่วยผมกดไลค์กดแชร์ ส่งข้อความมาเพื่อจะให้ผมมีกำลังใจในการทำคอนเทนต์อย่างนี้ต่อไปนะครับ สายันสวัสดีครับ